สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศ กาฮ้องแซวๆ เลยพี่น้อง สวัสดียามเช้ากันทุกท่าน เชิญ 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 เชิญมาออกกำลังกายกันครับ ออกกำลังกายวันละนิด จิตแจ่มใสก่อนไปทำงาน โอ้ รถโล่งนะครับ รถโล่ง แต่เช้ารถยังบ่หลาย เดี๋ยวสายจักหน่อยก็ติด รถโล่งดี มิฉะนั้นแล้วเราก็ต้องตื่นแต่เช้าเนาะ เพราะว่าสายมารถมันติด กรุงเทพกว้างใหญ่ อยู่ไหนหนออาเซีย หนุ่มทุ่งขึ้นลงรถเมล์ หอบเป้ใบเดียวตามนาง มีคนเขาบอกว่าพบเธอในเธคชื่อดัง ดื่มเหล้าเอาตัวแลกตังค์ ได้ฟังพี่จึงตามมา ทนสู้อุตส่าห์เสาะหาน้องจนมาเจอ หน้าเธคยืนรอพบเธอ ใจเหม่อเมื่อเจอเต็มตา เอวลอยสายเดียว เธอเดินเกี่ยวเอวชายเข้าบาร์ อ้ายถามบ่ช้ำเหลืองตา เชิดหน้าเข้าอาซีเอ เสน่ห์แสงไฟเปลี่ยนใจคนดี หลงมนต์ถนนเพชรบุรี สัญญาฮักอ้ายฮักแฮ โดนน้องเมินหน้า อ้ายเสียน้ำตาที่อาซีเอ เธคเลิกบ่มีรถเมล์ หอบเป้นั่งพิงเสาไฟ กรุงเทพกว้างใหญ่ ห่วงหลายอ้ายกลัวนางตรม รัฐจัดระเบียบสังคม เทคจมเจ้าเดินหนใด เมื่อความสวยจากอ้ายกลัวเจ้าหมดหนทางไป จมอฝากบอยเทคไว้ เจ็บวันใดให้น้องคืนนา อ้าว อย่าลืมคืนนาบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ถ้าผิดหวังอกหักจาก ได้หลายอย่างก็ได้ <laughs> สาวบ้านเฮา หนีจากบ้านเข้ากรุงเทพฯเนาะ RCA อยู่ฝั่งพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สุขุมวิทครับ ตรงไปก็สิแม่นถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ถ้าตรงไปนะ อันนี้คือรัชดา ถนนรัชดา แต่ถ้าด้านขวาด้านซ้ายก็สุขุมวิทนะครับ แต่ถ้าตรงไปเนี่ยก็จะเจอกับถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับ RCA สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีครับ ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ อากาศพอดีพอดีเลยครับ อากาศบริสุทธิ์ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ตื่นขึ้นมาบริหารปอดสักหน่อย ก่อนทำงาน ก่อนทำงานพี่น้อง วันละเพลง วันละเพลง ขอบคุณครับ รถกำลังสิติดแล้วบัดนี้ เมื่อกี้นี่ยังหย่องอยู่ <laughs> ครับผม ได้น้อ ทางบ้านเฮาหนาวบ่ หนาวหรือยังบ้านเรา สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อุดรธานี โอ้ย เขาเจ้าแล่นพี่น้อง แล่นออกกำลังกายยามเช้า จ้อยจ้อยจ้อย หลงมนต์ หนุ่มบ้านไกลส่งใจถึงเจ้า ย้ำเตือนหาเก่า ที่เฮาเคยสัญญาใจ บ้านอยู่ไกลกัน อ้ายกลัวคำมั่นเปลี่ยนไป ติดงานมาหาบ่ได้ หัวใจอ้ายคอยห่วงน้อง ข่าวแว่วมาว่ามีคนไกล ยื่นทางเลือกใหม่ ล่อใจให้ถึงครรลอง ฟังข่าวเล่าลือ มีมือที่สามแอบมอง เอาความใกล้ชิดตามจ้อง ย้านฮักเฮาสองต้องห่าง ไกลทาง อันยังพอเที่ยวหาได้ แต่ถ้าไกลใจ อ้ายกลัวฮักเฮาแตกร้าง มือถือบ่มี ไปรษณีย์ช่วยเป็นสื่อกลาง จมอบอกใจน้องนาง อ้ายยังเหมือนเดิมอย่าท้อ หนุ่มบ้านใจส่งใจเจ้า รักเก่าเฮาเคยสา <laughs> จำเนื้อบ่ได้พี่น้อง ขอบคุณครับผม